Moody's Investor Service ประกาศลดแนวโน้มความน่าเชื่อถือของอังกฤษลง จากมีเสถียรภาพเป็นเชิงลบจากความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองที่ไร้เสถียรภาพ รวมถึงอัตราเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูงมาก หลังจากที่สำนักงานสถิติแห่งชาติอังกฤษรายงานว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคพุ่งขึ้น แตะระดับร้อยละ สิบจุดหนึ่ง ในเดือนกันยายนเมื่อเทียบเป็นรายปี ซึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าอาจเพิ่มขึ้นร้อยละสิบ เนื่องจากราคาอาหารและพลังงานปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดย Moody's ยังคงอันดับความน่าเชื่อถือของอังกฤษไว้ที่ เอ เอ สาม แต่ได้ปรับลดแนวโน้มความน่าเชื่อถือลงสู่เชิงลบ เนื่องจากสถานการณ์การเมืองในอังกฤษนั้นเผชิญกับความไม่แน่นอนและไม่อาจคาดเดาได้ ขณะที่แนวโน้มเศรษฐกิจของอังกฤษยังคงเผชิญกับภาวะอ่อนแอ นอกจากนี้ยังมีภาวะไร้เสถียรภาพทางด้านการเมืองหลังจากที่นางลิซ ทรัสส์ต้องประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเนื่องจากนโยบายภาษีที่ทำให้ตลาดการเงินเกิดความสับสน และส่งผลกระทบต่อตลาดการเงินทั่วโลก บั่นทอนความเชื่อมั่นของนักลงทุน กระทั่งล่าสุดนี้สสพรรคอนุรักษ์นิยมได้ลงมติให้นายริชีซูนักอดีตรัฐมนตรีคลังเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่และขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษค่ะ